หนังไก่กรอบมาก สวัสดีครับทุกคนพบกับ NaiDan Channel นะครับคลิปที่ผ่านมานะฮะผมได้ใช้พลังเคลื่อนย้ายภายในพริบตาผมกะจะไปหาดใหญ่แต่ดันไปที่สงขลานะครับวันนี้นะครับไม่พลาดเช่นเคยนะฮะผมจะไปหาดใหญ่ให้ได้แต่ผมจะไปเนี่ยผมอยากกินไก่ทอดหาดใหญ่นะฮะพวกผมนึกถึงข้าวหมกไก่นะเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราจะใช้วิชากัน พลังเคลื่อนย้ายภายในพริบตา อ้าวถึงแล้วครับไก่ทอดมีนาหาดใหญ่นะครับ ไปเดี๋ยวเราไป สั่งอาหารกันก่อนนะครับ ที่ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
กว่า สี่สิบ ปีแล้วครับผม
สี่สิบปีนะครับแหมเจนที่เท่าไหร่ครับ
เจนที่สองครับผม
เจนที่สองแล้วครับโอ้โหขายที่นี่ตั้งแต่นานเลยไหมฮะ
ครับผมนานเลยครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับ
อันนี้ ตรงนี้คือร้านดั้งเดิมเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม ตอนนี้ก็แม่ก็ยังคงยังทำอยู่ที่บ้านครับ
ที่ร้านนี่มีอะไรบ้างครับพี่
ข้าวหมกข้าวเหนียวไก่ ไก่ต้ม หนังไก่ทอด นกกระทาทอด
นี่นะครับ
แล้วก็นี่คือเสริมลูกชิ้น
เสริมอ่ามีลูกชิ้นนะครับ
ครับผม ชุบแป้ง
แป้ง เอาเป็นไก่หมกครับ
ความสุขนะเดี๋ยวมาใหม่ ครับผม เจอกันครับ
มาแล้วครับข้าวหมกไก่นะฮะ ร้านนี้นะฮะครั้งที่แล้วผมมารอบหนึ่งผมติดใจข้าวหมกไก่มาก หอมมาก เขาจะมีน้ำจิ้มของเขา ใส่กับ ว้าว ว้าวใส่ไป ลุย อืม ลุย อืม ข้าวหอมมาก เดี๋ยวเราจะสั่งไก่เอาเอาน่องเอาสะโพกสะโพกใช่ฮะสั่งสะโพกอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ ลุย อืม มาครับ
พี่แถมหนังไก่ให้ชิม
ขอบคุณครับ มาแล้ว มาฟังความกรอบกัน หืม สุดๆอืม ลุย อืมอืม มา อืม ลุย อืม มาครับ อืม เฮ้ย หนังไก่กรอบมาก อืม เฮ้ย อร่อยเยี่ยม ฝากร้านหน่อยครับ
ค่ะร้านไก่ทอดหาดใหญ่มีนาอยู่ตรงตลาดกิมหยงนะคะใครมีโอกาสแวะมาเที่ยวหาดใหญ่แวะมาได้นะคะที่ร้านไก่ทอดมีนาตลาดกิมหยงค่ะ
อย่าลืมมานะครับ สูตรเด็ด สี่สิบ ปีนะฮะอ๋อเจนที่สองนะครับ เพื่อนๆนะครับ มาตลาดกิมหยงนะครับ อย่าลืมแวะมานะครับ ไปไปก่อนนะ บ๊ายบาย ได้เวลากลับกรุงเทพแล้วนะครับเพื่อน กลับไปก่อนนะ พลังเคลื่อนย้ายภายในพริบตา เรียบร้อยนะครับสำหรับไก่ทอดหาดใหญ่มีนานะครับ สี่สิบ ปีของความอร่อยนะครับเพื่อนๆ ได้ไปตลาดกิมหยงนะฮะอย่าลืมแวะไปทานนะครับ อร่อยและหอมมากนะครับข้าวเขานะครับหนังไก่ก็กรอบนะครับเพื่อนๆ ลองแวะไปดูนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากติดตามเพจ NaiDan Channel นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเช่นเคย เดี๋ยวไปหาของอร่อยกินกันสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย